ก็สวัสดีครับ นี่เป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ อี พี ที่สี่ จะพูดถึง S ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือตัวของ Success นะครับ ในหัวข้อของ Success เราจะพูดถึงเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าการรักษาภาวะ ซี ไอ ที ด้วยยา TPIAO นั้นเป็นการรักษาภาวะ ซี ไอ ที ที่ดีนะครับ ที่อยากจะเน้นให้น้องๆพูดก็คือมีทั้งหมด ห้า ประเด็นนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือ ผู้ผลิตยาเนี่ย TPIAO นะชื่อว่า สาม เอส Bio เป็นบริษัทสัญชาติจีนนะครับ แม้ว่าจะเป็นบริษัทสัญชาติจีนนะครับ แต่ว่าเป็นบริษัทสัญชาติจีนที่มีความเชี่ยวชาญในยาชีววัตถุเนี่ยมาช้านานแล้วนะครับ ตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ที่ขายดีในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ขายมานานแล้วพอสมควร แล้วก็ได้รับการยอมรับในหลายๆโรงพยาบาลก็คือยาเพิ่มเม็ดเลือดแดงในคนไข้โรคไตที่ชื่อว่า อี พี แอล นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ทางทีม เอ็ม ซี ของ เอ็ม เอช ก็ขายอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นการย้ำให้อาจารย์มั่นใจได้เลยนะครับว่าแม้ว่าจะเป็นบริษัทสัญชาติจีนที่เป็นคนผลิต TPIAO แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่เชี่ยวชาญในยากลุ่มนี้มาช้านานนะครับ แล้วก็มียาที่ขายดีในประเทศไทย อยู่แล้วด้วยนะครับ ประเด็นที่สองครับ TPIAO จำหน่ายในจีนมานานกว่า สิบห้า ปีนะครับ ในประเทศจีน สิบห้า ปีนะครับ แล้วก็นอกประเทศจีนอีก เจ็ด ประเทศทั่วโลกรวมประเทศไทยด้วย ประเทศที่ว่าทั้ง แปด ประเทศก็คือแน่นอนมี หนึ่ง จีน สอง ไทย สาม ฟิลิปปินส์ สี่ ยูเครน ห้า อุซเบกิสถาน หก สาธารณรัฐโดมินิกัน เจ็ด ปารากวัย และก็ แปด ประเทศคอสตาริกา นะครับ เป็นการยืนยันว่าตัว TPIAO นั้นไม่ได้ขายเฉพาะในประเทศจีนอย่างเดียว แต่ไปทั่วโลกนะครับ ประเด็นที่สามครับ อันนี้เป็น study หรือการศึกษานะครับนะ reference คือ by Chun Mei Chinese Journal of New Drug ปี สองพันสี่ นะครับ ตีพิมพ์ในหน้า ห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง ห้าร้อยห้าสิบเก้า พบว่านะครับ การศึกษาการใช้ยา TPIAO ในผู้ป่วยที่ได้รับยาเคมีบำบัดแล้วเกล็ดเลือดเนี่ยผู้ป่วยสูงขึ้นเมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้ใช้ยา TPIAO นะครับ ในประเด็นตรงนี้เนี่ยน้องๆอาจจะพูดได้ว่า อ๋อ เรามี study ที่ ศึกษาคนไข้ในกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็น solid tumor นะครับ solid tumor นะครับ solid tumor คืออะไรก็คือมะเร็งชนิดเป็นก้อนนะครับ ต้องพูด overview ก่อนว่าปกติมะเร็งที่เราพบอยู่เนี่ยมีสองชนิดใหญ่ๆหนึ่งก็คือมะเร็งเม็ดเลือด กับสองมะเร็งชนิดเป็นก้อน มะเร็งมะเร็งชนิดเป็นก้อนนี่เช่น มะเร็ง เต้านมนะครับมะเร็งปอดนะครับที่มีเนื้องอกยื่นออกมาก็เรียกว่า solid tumor กลุ่มคนไข้ที่อยู่ใน paper เนี่ยหรือ study นี้เนี่ยนะ ก็พบว่าเป็น solid tumor ทั้งหมดนะครับ มีทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน พบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มที่ให้ TPIAL กับกลุ่มที่ ไม่ได้รับ TPIAL แล้ว กลุ่มที่ให้ TPIAL นั้นสามารถลด เพิ่มเกล็ดเลือดได้ภายใน ห้า วันหลังจากเริ่มให้ยาแล้วนะครับ ถ้าคุณหมอขอ study ที่ยืนยัน efficacy ก็ขอทาง พี เอ็ม พี เอ็ม ก็จะสามารถ support paper นี้ให้กับคุณหมอได้นะครับ ข้อที่ สี่ ครับ ออตอนนี้เนี่ยเราสามารถทำ ยา TPIAL เข้าไปในบัญชีโรงพยาบาลชั้นนำและก็เอกชนในหลาย ๆ โรงได้แล้วนะครับ เช่น หนึ่ง โรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานี สอง โรงพยาบาลมะเร็งลพบุรี สาม โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับ สี่ โรงพยาบาลวิชายุทธสมิติเวชแล้วก็ธนบุรีนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับนะในระดับโรงเรียนแพทย์นะครับ ก็เริ่มมีการทดลองใช้ แล้วนะครับในทั้งในโรงพยาบาลจุฬาแล้วก็โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ เหล่านี้เป็นเรื่องของความสำเร็จของตัว TPIAL หรือเป็นการยืนยันว่ายา TPIAL นั้นสามารถใช้ได้ผลจริงๆ แล้วก็ได้รับการยอมรับในวงกว้างนะครับ เมื่อจบทั้งหมด สี่ อี พี แล้วก็ฝากน้องๆ ไปทำแบบฝึกหัดนะครับ สิบ ข้อนะครับ ท้าย สี่ อี พี นี้นะครับสำหรับ Online Training นะครับในส่วนของคอร์สที่เป็น TPIAL Detailing Guide ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ